บัญชีที่ให้ทำมันผิดหมดเลยนะ นี่ให้แก้ไป3 รอบแล้วนะ
แก่แล้วก็อย่างนี้แหละครับ สายตาไม่ค่อยจะดี ต่อไปนี้ไม่ต้องมาแตะต้องงานบัญชีทุกอย่างแล้วนะ
ทำไมมีการแก้ไขตัวเลขในระบบด้วยล่ะ
ผมจะให้ป้าเดือนละหมื่นแล้วหุบปากทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
10,000มันไม่ได้หาง่ายๆนะป้า คิดให้ดีๆ
Lovely Kids Thailand
นี่พวกคุณสองคนรู้จักกันเหรอคะ พอดีเห็นมาสมัครงานพร้อมกันนะคะ
พวกเราเป็นแฟนกันนะครับ
อ๋อค่ะ เหมาะสมกันดีนะคะ งั้นวันนี้พวกคุณสองคนเริ่มทดลองงานได้เลยนะคะ เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะผู้จัดการ นี่เอกสารบัญชีค่ะคุณเฟิร์น
ขอบคุณค่ะ นี่คุณจุ๋ม บัญชีที่ให้ทำมันผิดหมดเลยนะ นี่ให้แก้ไป3 รอบแล้วนะ
เออขอโทษค่ะผู้จัดการ
ขอโทษนะคะผู้จัดการ คุณป้าเขาเป็นคนทำบัญชีเล่มนี้เหรอคะ
ใช่ แต่ก็ทำผิดแล้วผิดอีก ไม่เสร็จสักที
งั้นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจัดการต่อให้เองครับ แก่แล้วก็อย่างนี้แหละครับ สายตาไม่ค่อยจะดี
พี่เช็คก็พูดไป
แล้วพี่พูดผิดตรงไหนละออม
ก็จริงแหละ
ถ้างั้นป้าไม่ต้องแก้แล้วนะ เดี๋ยวให้หัวหน้าบัญชีคนใหม่เขาทดลองงานไปในตัวเลย
ค่ะผู้จัดการ
นี่มันระบบอะไรเนี่ย วางยาไว้หลายชั้นเลย
เป็นไงบ้างพี่เช็ค
นี่ป้า สมรู้ร่วมคิดกับเขาปะเนี่ย
เออเปล่านะคะป้าไม่ค่อยถนัดใช้คอมป้าไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่รู้เรื่อง แล้วมาทำงานได้ไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ จ้างเด็กจบใหม่ เงินเดือนถูกๆ ยังดีสักกว่าเลย นาฬิกาโบราณอย่างป้า น่าจะเอาไปเก็บที่พิพิธภัณฑ์
นั่นน่ะสิพี่เช็ค ไม่ได้เรื่อง
ไม่รู้ว่าบริษัทจะจ้างของโบราณแบบนี้ไว้ทำไม
โห เก่งอะทำงานไวแล้วก็รอบคอบอีก สมกับเป็นมืออาชีพจริงๆเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วพวกคุณติดปัญหาตรงไหนกันบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะผู้จัดการทุกอย่างราบรื่นดีค่ะ
ผู้จัดการครับ
คะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่าผมจะขอเคลียร์ระบบบัญชีทั้งหมดก่อนนะครับ จะได้มาวางแผนงานกันว่า step แรกควรทำอะไรบ้าง
เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
พี่เช็ค ออมรู้แล้วค่ะ ว่า step แรกควรทำอะไร
อะไรเหรอออม
ก็เอานาฬิกาโบราณไปเก็บในพิพิธภัณฑ์ไงคะ
<laughs> ผู้จัดการครับ งั้นพวกเราขออนุญาตไปเคลียร์งานกันต่อนะครับ
ค่ะ
เจอไหมออม
ไม่เจอเลยพี่เช็ค
มันต้องมีช่องโหว่บ้างสิ ทุกบริษัทนั่นแหละ พยายามหาเดี๋ยวก็เจอ
ได้พี่เช็ค
มองอะไรป้า
เออ เปล่าไม่มีอะไรค่ะ
นี่ป้า ต่อไปนี้ไม่ต้องมาแตะต้องงานบัญชีทุกอย่างแล้วนะ
อ้าว ไม่ให้ป้าทำงานบัญชี แล้วจะให้ป้าทำอะไรล่ะ
ป้าว่างมากนะ ก็ไปล้างห้องน้ำนู่น เป็นไงบ้างออม สรุปช่องนี้ย้ายได้ไหม
ไม่ได้พี่เช็ค ถ้าเราย้ายตรงนี้ผลลัพธ์ก็จะไม่ตรงกัน
แล้วตรงนี้ล่ะ
ไม่ได้เหมือนกันพี่เช็ค พี่เช็ค ออมเจอแล้ว
ไหนไหน
นี่ไงนี่ไง ถ้าเราเปลี่ยนช่องนี้ก็จะไม่มีใครรู้
เก่งมากเลยออม เห็นไหม พี่บอกแล้วว่ายังไงมันต้องมีช่องโหว่
แล้วเราจะเอาเงินออกเท่าไหร่ดีล่ะพี่เช็ค
เดือนแรกเอาออกสัก 3-4 หมื่นก็พอ
แค่3-4 หมื่นมันจะพอเหรอพี่เช็ค
เอาเถอะนะ ถ้าเราเอาออกเยอะ เดี๋ยวโดนจับได้กันพอดี
อ๋อ
เอ๊ะ ทำไมมีการแก้ไขตัวเลขในระบบด้วยล่ะ
นี่ป้า ผมบอกแล้วใช่ไหม ไม่ให้ยุ่งกับงานบัญชีไง
นั่นน่ะสิ ความจำเสื่อมเหรอ
แต่นี่มันไม่ถูกต้องนะ จะไม่ให้ป้ายุ่งได้ยังไง
พี่เช็ค
นี่ป้า ผมจะให้ป้าเดือนละหมื่น แล้วหุบปากทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
10,000มันไม่ได้หาง่ายๆนะป้า คิดให้ดีๆ
ป้าคงรับไว้ไม่ได้หรอก
ได้ ถ้าพูดดีๆแล้วไม่รู้เรื่อง งั้นป้าก็คงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วแหละ
ทำไมถึงกับต้องไล่ป้าออกด้วยล่ะคะ
ก็ป้าเขาทำงานไม่เป็น แถมยังชอบขัดแข้งขัดขาทำให้พวกเราทำงานไม่สะดวกครับ
ใช่ค่ะ เขาทำงานไม่ได้เรื่องขนาดนี้ เปลืองงบบริษัทเปล่าๆ ไล่ออกเถอะค่ะผู้จัดการ
ที่คุณป้าเขาทำงานไม่เป็นเพราะเขาไม่ได้เรียนบัญชีมา อีกอย่างเขาไม่ใช่พนักงานบัญชีด้วย
นั่นไง ไม่ได้เรียนบัญชีมา แล้วมาทำงานบัญชีทำไม
ก็มันไม่มีคนทำ ก็เลยต้องทำแทนไปก่อน
ไม่ได้จบบัญชีมา ทำงานก็ไม่ได้เรื่อง ไล่ออกเลยค่ะผู้จัดการ
ฉันคงไล่เขาออกไม่ได้หรอกค่ะ เพราะเขาไม่ใช่พนักงาน
เอ้า แล้วถ้าป้าเขาไม่ใช่พนักงาน แล้วป้าเขาเป็นใครล่ะครับ
ป้าเขาเป็น ประธานบริษัทค่ะ
ประธานบริษัท
ประธานบริษัท
ดี ออกไปเลย ฉันไม่ง้อหรอก เชิญ
ท่านประธานคะ หนูได้คนที่ทำบัญชีใหม่แล้วนะคะ แต่อีก2 วันเขาถึงจะมาทดลองงานนะคะ
อืม ไม่เป็นไร ฉันรอได้ ฉันก็อยากพิสูจน์เหมือนกันว่าผู้จัดการบัญชีคนใหม่จะมีนิสัยขี้โกงเหมือนคนเก่าหรือเปล่า
ค่ะ ท่านประธาน ท่านประธานคะ นั่งตรงนี้ดีกว่าค่ะ สองคนนี้ทำงานเก่งน่าดูเลยนะคะท่านประธาน หนูว่าเราเจอคนที่ใช่แล้วล่ะค่ะ
ทำงานเก่งก็จริง แต่คนที่ทำงานเกี่ยวกับเงินเงินทองทองต้องเป็นคนดี และถ้าไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตนเอง ก็จะเหมือนกับผู้จัดการคนที่แล้ว ที่โกงเงินบริษัทเราไป
แสดงว่าสองคนนี้ไว้ใจไม่ได้เหรอคะ
ฮ่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปคอยดูกันต่อไป
ค่ะ
แสดงว่า ทั้งหมด คือการ
ทดสอบ แล้วบทสรุปของการทดสอบก็คือพวกเธอไม่ผ่าน
ขอโทษจริงๆค่ะท่านประธาน
ขอโทษครับ
พวกเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ใช่ครับพวกเราไม่ได้ตั้งใจนะครับ
เชิญพวกคุณสองคนออกไปจากบริษัทได้แล้วค่ะ ทางเราจะไม่ดำเนินคดีอะไรทั้งสิ้นกับพวกคุณ เพราะพวกคุณยังไม่ได้โกง แต่พวกคุณกำลังจะโกง เชิญออกไปได้แล้วค่ะ
ไปกันเถอะพี่เชฟ เกือบติดคุกแล้วไหมล่ะ
ฮ่านี่แหละนะ คนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตนเองไม่มีทางเจริญหรอก
จำไว้นะคะ คนเราถ้าไม่มีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเอง ก็ไม่มีใครไว้ใจให้มาร่วมงานด้วยหรอกนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน
Lovely Kids Thailand